ในนามคณะกรรมการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดสกลนครได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนครครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 ในวันนี้ เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง อย่างมีประสิทธิภาพในการให้บริการและแก้ไขปัญหาทางการเกษตรร่วมกัน มีกิจกรรมที่ดำเนินการประกอบด้วย การจัดหน่วยให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การจัดนิทรรศการความรู้ การสาธิต คาดว่าจะมีพี่น้องเกษตรกรเข้ารับบริการคำปรึกษาความรู้ ทางการเกษตรในวันนี้ประมาณ 300 คน ผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดสกลนคร กล่าวเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สกลนครครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 ขอกราบเรียนเชิญครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องชาวอำเภอนิคมน้ำอูน ทุกท่านนะครับ จังหวัดสกลนครและโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ประจำเดือนธันวาคม 2563 ในวันนี้ และยังเป็นการออกมารับทราบปัญหา รวมทั้งความต้องการของพี่น้องประชาชนโดยตรงเพื่อที่ได้ร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไปเป็นความตั้งใจที่จะต้องทำให้ประชาชนของจังหวัดสกลนคร มีความอยู่ดีกินดีมีรายได้ ท้ายนี้ขอให้การจัดงานในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและขอขอบคุณส่วนราชการรวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ประจำเดือนธันวาคม 2563 ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอันนี้ประมงนะขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากครับ เขาใช้ระบบติดตามอะไรนะแอปพลิเคชันเลยตัดไฟ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากไปเอาไปนะ เอาไปใช้นะรู้ว่าทำอะไรก็ช่วยกันมอบมาก ตำรวจ เอามาต้นเหรออ้าว
จิ้งอะไรนะคะ
จิ้งโกร่ง